นายธีรทัศน์เดียวเจริญโสภาค่ะรองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีนะคะส่งมอบแล้วก็เปิดสนามเด็กเล่นโดยกลุ่มบริษัทเอกชนจังหวัดสุรินทร์ประกอบไปด้วยบริษัทโตโยต้าสุรินทร์หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจำกัดค่ะบริษัท เอ็น พี Auto Finish จำกัดผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายสีนิปปอนเพนท์กลุ่ม วาย อี ซี สุรินทร์กลุ่มจิตอาสาซาคิทอริงร่วมกับนายธนินทัศน์ภูแก้วค่ะผู้สื่อข่าวช่องแปดทีวีดิจิตอลนะคะประจำจังหวัดสุรินทร์แล้วก็มีชมรมนักวิทยุและโทรทัศน์จังหวัดสุรินทร์จัดกิจกรรมปันสุขให้น้องค่ะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยส่งมอบสนามเด็กเล่นมูลค่า สองแสน บาทอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์กีฬาสื่อการเรียนการสอนแล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ว่าฐานะยากจนด้วยนะคะที่โรงเรียนบ้านทุ่งรุงอำเภอศรีขอนภูมิค่ะจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนางสาวนีอภิราชมงคลนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าสุรินทร์หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งในคณะนะคะเป็นตัวแทนของจิตอาสาก็พูดแบบนี้ค่ะบอกว่าโครงการนี้สืบเนื่องมาจากการที่บริษัทมีนโยบายที่จะตอบแทนสู่สังคมแล้วก็มอบให้กับเด็กๆถือว่าเด็กเป็นอนาคตของชาติค่ะลานสนามเด็กเล่นก็มีส่วนสำคัญที่จะพัฒนาทักษะการเรียนรู้แล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อส่วนต่างๆเพื่อการเติบโตเป็นเด็กที่มีสุขภาพที่ดีในอนาคตข้างหน้าประกอบกับปีหน้านี้นะคะทางบริษัทจะครบรอบ สี่สิบ ปีจึงมีแนวคิดที่จะตอบแทนคืนกำไรให้กับสังคมเพื่อให้เด็กในวันนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้ารู้กับการเตรียมเรื่องของความพร้อมในการเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตด้วยสำหรับการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะได้รับความร่วมมือจากหลายๆหน่วยงานซึ่งมองว่ากิจกรรมครั้งนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นไปไม่ได้หากชุมชนในจังหวัดสุรินทร์หรือว่ากลุ่มสังคมของจังหวัดร่วมแรงร่วมใจกันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมสุรินทร์ได้เช่นกันค่ะ
นะคะเราได้เห็นแบบนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นก็มีรอยยิ้มเหมือนกันเด็กๆก็มีความสุขนะคะการได้ให้โดยโดยสำคัญที่สุดเรื่องของการให้โอกาสเพราะว่าเด็กในวันนี้จะคือผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้านะคะไปดูอีกเรื่องราว
ค่ะ อืม